ก็สวัสดีครับทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม พี บี อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ตัวละครเมื่อวานนั้นนะครับ ผมได้อัปเดตแล้วนะครับ ผมมีปืนแล้วนะตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนมีปืนแค่สองอันเองตอนนี้ผมมีหลายอันแล้วนะครับ เอ้ยยิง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 เหรอผมปรับเสียงให้เบาขึ้นเพราะว่า เพราะว่าสาเหตุก็คือ เอาง่ายๆคือโอ้ยเหี้ยเลือดลดลงเฉยเลย นะ คือเอาง่ายๆคือมันดังเกินนะครับ ผมก็เลยแบบ อืม นะครับ พี่วางข้างหลังนะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงครับยิง เมื่อกี้ผมยังไม่ผมปืนผมยังไม่ซื้อ skin อะไรเลย นะครับ ก็ถึง ใครโยนระเบิดมาวะ เออยิงไปคนหนึ่งละ ผมว่าเพื่อนผมว่ามันไปตรงนู้นทำไมวะ ผมว่ากลับมาที่นี่ดีกว่าวะเพื่อน เออเพื่อนเพื่อนเรานำแล้วนะ เรานำแล้วนะเรานำแล้วนะ ไม่มีมีแต่คนเล่นผู้หญิงวะ มาแล้ว หลัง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 ระวังระวัง ระวังระวังระวัง ระวังระวังระวังไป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  ไป เอ้ามันเจ็บไอ้สัตว์โอ้เดี๋ยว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  ผมว่าผมมีแผนนะ ผมผมมีแผนนะ นะไงไงกลุ่มแดงก็แพ้เราอยู่ดีครับเพราะว่าเราดูแล้วเรานำแน่นอน นะครับ ผมปรับโหมด ขี้เกียจยิงได้ไหมวะปรับโหมดแบบขี้เกียจยิงอะ ระวังระวังระวังอยู่นี่ กูตายเลย ขยุนมาขยุนมา ตายซะ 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 คือเกมชอบกระตุกนะครับ อย่า อย่า อย่าคิดผิดนะว่าเกมทำ ทำไมผมยังไม่ค่อย ไม่ค่อยยิงนะ เกมกระตุกครับ คืออย่า อย่าคิดว่าเป็นตัวถ่วงของเพื่อนนะ มันกระตุกจริง ยิงสิ ไหวไหมนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้เพื่อน โอ้ ใครยิงกู เดี๋ยว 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 แม่งเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว พูดถึงว่าผมกากก็จริงนะครับ แต่ผมเพิ่งเล่น อ้าว โอ้โห ผมยิงประมาณ ยิงแค่สี่คนเองนะเนี่ย แต่ผมได้เงินน้อยเพราะผมไม่ได้ค่อยยิงเท่าไหร่นะครับ แล้วผมจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ย อ่า โอเค ได้เงินอยู่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เราอยู่ไฟฟ้าไหม ก็น่าจะอยู่ เราอยู่ครับ เราอยู่ครับ เพราะว่าคลิปที่ คลิปที่แล้วเราอยู่กับฝั่งแดงนะ ฝั่งแดงมันเอาเปรียบก่อนครับ เราอยู่ฝั่งฟ้ามั่ง ฝั่งฟ้าสงสารนะ บางทีทีมันมีคนเดียวเอง สงสารกลุ่มแดงว่ะ มันอยู่คนเดียว แต่มันก็เก่งนะเว้ย อียังกา ขอเปลี่ยนปืน อุ๊ย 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 เดี๋ยว ยิงกับหัวเลย ยิง ไอ้สีฟ้าสี ผมรอจังหวะก่อนนะครับ รอจังหวะก่อนนะครับ โยนหาพ่อมึงไอ้สัตว์โยนหาพ่อมึงนะครับคือคลิปนี้ผมยังไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เคลียร์กับปืนผมนี่แหละไม่น่าปืน ผมไม่น่าชึบผมไม่น่าใช้ปืนนี้เลยว่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดอีกแล้ว ทั้งหมดที่ผมใช้ปืนไม่ค่อยถนัดทั้งหมดแหละ ที่ผมพูดมาคือปืนไม่ถนัดเลย นะสีฟ้านำอีกแล้วโคตรเบื่อสีฟ้านำแต่มันทีมเรานะ อย่ายิงดิเนี่ยโคตร จะพูดยังไงดีละ ผม ปรับโหมดได้ครับอัตโนมัติแบบไม่ต้องยิง เราก็แค่ซุ่มยิงนั่นเอง เอ้าเอ้า ผมมีคนใช้ sniper แน่เลย แต่เพื่อนเราแต่เรานำสูงอะสิบเอ็ดแล้วสิบแล้ว สิบเอ็ดแล้วเว้ย โดนยิงไปสองดอก นำไปแล้ว ไอ้กลุ่มแดงนำไปแล้ว เอ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นยิงดิยิง โอ้โหเดี๋ยวกูไปตรงนู้นไปนู้นมันไม่มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น มันมองมันมันมองไม่เห็นผมครับ โอ้ยมันมัน ลั่นเลยลั่นเลย โอ้ มันก็ชอบสุ่มยิงกูอยู่ได้นะ นี่ตัวถ่วงของเพื่อนไม่เป็นไรครับแต่แต่เราก็ยิงอยู่เราก็ช่วยเขาอยู่นะไม่เป็นไรหรอก นี่เขาเขาค่อยนำเราเรื่อยๆนะ อยู่ตรงนู้นนะเพื่อน ออกมาดิโหสัตว์หลบทำไมอ่ะ กีกูยังไม่ออกเลย โอ้ยเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้ว โดนละโดนไปหนึ่งแล้ว โดนไปหนึ่งแล้ว ตามจริงมึงจะหยุดมึงจะหยุดหาพ่อมึง พูดตรงเลยมึงหยุดหาพ่อมึงนะ นี่ใครก็เล่นไม่ เล่นเล่นกับเล่นกับเพื่อนกูมัน เอ้า หนีกูอ่ะ กูเลือดน้อยกว่ามันอีก มัน มันเพิ่งเกิด ดูกระสุนดิ กระสุนผมเหลือห้าสิบนัดแล้วอะ เหลืออีกแพ็คห้าสิบอะ ไอสัตว์ไม่ใช่ละ เฮ้ย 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 เออ มันเดินมาละ มันทีมเรานี่หว่า ไม่ใช่ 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 เราชนะ เอ้า มันยิง เป่าอย่างเงี้ย มันเป่าหัวกู เป่าหัวกูไอสัตว์ โอเค ทีมฟ้าเริ่มนำแล้วนะครับ ก็ขอให้มัน ขอให้มันเป่าหัวกูอย่างเดียวอ่ะ แล้วกูจะรอจังหวะมันได้ไงล่ะ นะครับ ช่วงนี้ผมกำลังทำอินโทรอยู่นะ อย่าใครอยากว่างนะ มันอยู่ตรงนู้นนะเพื่อน เอ้า ชี้อยู่เนี่ย กูชี้ให้มันอยู่ โอ้ เพื่อนไปไหนวะเนี่ย อยู่นู้น ตรงนู้น อ้าว ชนะ โอเค กูโหลของ กู กูยิงกี่คนวะเนี่ย ถ้า ถ้า ถ้ายิงจริงนะ กูยิงหลายรอบละ แต่มันไม่โดนไอ้สัตว์ โดนยิงยังไงก็ไม่โดน นะ ค่าประสบการณ์ <laughs> เออ โอเค ได้เงินอยู่เยอะหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าผมทำมาใหม่นะครับ แต่ถ้าใครอยากติดตามผมก็ หวังว่าคลิปเนี้ย ผมก็แค่ทดสอบแค่นั้นเองครับ ตามจริงแล้วอะผมไม่ค่อยเล่นเก่งเลย เพราะผมเพิ่งเล่นใหม่ๆนะครับ ก็ถ้าไปดูคลิปแรกคุณอาจจะเข้าใจนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ